มารอลูกชิ้นอยู่นะครับผม มารอลูกชิ้น วันนี้จะกินลูกชิ้น ไม้ละ5หมดก็เลยเหลือไม้ละ10ก็เลยเอาไม้ละ10ครับผม วันนี้มากินลูกชิ้นครับ ก็มาดู ไฟด้วยสวยๆสำหรับวันนี้ก็เป็นเย็นของวันพฤหัสมาซื้อลูกชิ้นกับมาซื้อ น้ำครับผม ครับ ได้แล้วนะครับ
ตอนนี้ใส่ถุงไหมพี่
ไม่ เดี๋ยวถ่ายดูนี่ก่อนแป๊บนึง <laughs> ผม นานๆได้ออกมาทีก็เลย มาถ่ายเอา ภาพสวยๆก่อน มาซื้อลูกชิ้นครับผม ก็เลย มาเก็บบรรยากาศในช่วง เกือบจะ2 ทุ่มแล้วครับ ก่อนที่จะกินยา นะครับผม ก็มาถ่าย เดี๋ยวก็ค่อยเดิน ไปต่อนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกมุมหนึ่งครับผม มาคลิปต่อไปนะครับมาตอนต่อไปครับผมตัดภาพมาตรงนี้ครับ ก็มาดูอีกมุมหนึ่งครับ สำหรับมุมนี้ก็มี คนมาเล่นบ้างประปรายครับผม แต่ว่า มันก็เป็นมุมที่ค่อนข้างจะเงียบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ สงบครับผม คนไม่ค่อยจะพลุกพล่านเหมือนทางด้านหน้าเท่าไหร่ครับ ก็มานั่งรับลมเย็นๆ ช่วงมืดๆเกือบจะ2 ทุ่มแล้วครับผม พอดีไปซื้อลูกชิ้นกับน้ำเขียวมาก็เลย มานั่งกิน แล้วก็มานั่งดูเขาเล่น ออกกำลังกายกัน ฆ่าเวลาครับผม ก็ ถ่ายไปเรื่อยๆครับยาวๆครับผม ไม่ค่อยจะมีอะไรเป็นสาระมากมายครับผมจะเป็นในแนวเชิงของกีฬามากกว่าครับ ผม ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแพร่มไปเรื่อยเปื่อยครับผม เนี่ยครับ ช่วง ยามเย็นๆของอีกมุมหนึ่ง ประมาณสักทุ่มเกือบ2 ทุ่มครับผมฝั่งนี้ก็คนก็ค่อนข้างที่จะเงียบ พอสมควรครับ ก็พามาดูอีกมุมหนึ่ง ว่ามัน